การตาย การตายคือการสูญสิ้นอย่างถาวรของฐานทั้งมวลเกี่ยวกับการมีชีวิตขณะใดขณะหนึ่ง ภายหลังการเกิด การตายทำให้ประชากรมีขนาดเล็กลง และทำให้ประชากรเปลี่ยนแปลงในด้านองค์ประกอบและการกระจายตัวในเชิงพื้นที่ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภาวะการตาย 1. ภัยธรรมชาติและการขาดแคลนอาหาร 2. โรคระบาด 3. ภาวะทางเศรษฐกิจ 4. ภาวะทางสังคม 5. การแพทย์และสาธารณสุข 6. ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี 7. อุบัติเหตุจากคมนาคม 8. สงคราม การย้ายถิ่นฐาน การย้ายถิ่นฐานหมายถึงการเคลื่อนย้ายพื้นที่ หรือการย้ายเชิงภูมิศาสตร์สำหรับการย้ายถิ่นนั้นเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานที่อยู่ปกติ เราเรียกหน่วยการปกครองที่ผู้ย้ายถิ่นฐานมาว่าถิ่นฐานเดิมและสถานที่ที่ผู้ย้ายไปอยู่ใหม่ว่าถิ่นฐานปลายทาง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการย้ายถิ่นฐาน 1. ปัจจัยที่เป็นแรงผลักดัน 2. ปัจจัยที่เป็นแรงดึง ปัจจัยใหญ่ที่เป็นไปได้ทั้งผลักดันและดึงดูด 1. ประชากร ขนาดความหนาแน่น 2. เศรษฐกิจ 3. ประเพณี วัฒนธรรม สังคม และความปลอดภัยจากเมือง สาธารณูปโภค 4. การคมนาคมและสื่อสิ่งสารสิ่งแวดล้อม และอื่นๆ ปัจจัยที่มีผลผลักดันให้เกิดการย้ายถิ่นออกสำหรับประเทศไทย 1. ปัจจัยทางเศรษฐกิจ 2. ความกดดันและการเพิ่มพลเมือง 3. ภาวะดินฟ้าอากาศและการขาดแคลนน้ำ 4. ที่ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ 5. ขนาดที่ถือครองเล็กลง 6. การสงวนป่าไม้ 7. การบกพร่องของการตลาด 8. ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมในท้องถิ่นชนบท 9. การคมนาคมไม่ดี 10. ภัยจากโจร ปัจจัยที่มีส่วนดึงดูดให้เกิดการย้ายถิ่นเข้า การได้รับคำชวนจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง 2. ค่าจ้างมีอัตราสูง 3. ต้องการเปลี่ยนอาชีพ มีนายหน้าหางานให้ทำ ให้ความช่วยเหลือทางการเงินและอำนวยความสะดวกในด้านอื่นๆ 4. ความต้องการเครื่องอุปโภคที่ดีกว่าในชุมชนของตน 5. ความอยากรู้อยากเห็นความเป็นอยู่ในเมืองหลวง ประเภทของการย้ายถิ่น 1. การย้ายถิ่นเข้า คือการย้ายถิ่นจากที่หนึ่งสู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งมีทั้งการย้ายถิ่นเข้าอย่างชั่วคราวและถาวร 2. การย้ายถิ่นออก การย้ายถิ่นออกจากที่ตนเองอาศัยอยู่ไปยังที่อื่น ซึ่งตนต้องการจะตั้งถิ่นฐานอยู่ มีทั้งการย้ายถิ่นออกอย่างถาวรและชั่วคราว ครับ